ปริวัติ3อาการ12เป็นอย่างไรดังนี้เป็นต้น ต้องรู้อย่างเข้าถึงรู้แจ้งเห็นสัมผัสเข้าใจอย่างทั่วถึงขั้นปัสสติจริงๆอีกจึงจะได้ชื่อว่าพูดถึงวิโมกขธรรมลำดับ2ก็เป็นการพ้นโมหคตะเพิ่มขึ้น เช่นเป็นต้นว่าความหยาบใหญ่ที่เป็นวัตถุเป็นรูปนอกจริงๆจะเป็นขั้นวิรูปักษ์หรือวิวาทมันก็เป็นรูปนอกจริงวิมานนั้นเป็นรูปหยาบใหญ่ก็จริงแต่เมื่อเทียบกับวิรูปักษ์กับวิวาทแล้วก็ต้องเป็นรูปในและวิรูปักษ์ต้องมีวิมานเกี่ยวข้องสืบต่อสัมพันธ์ซ้อนอยู่ด้วยแม้วิวาทก็ตามก็เช่นกันต้องมีวิมานอันคือจิตเกี่ยวข้องสืบสายกันอยู่เลื่อนลึกสลับซับซ้อนกันเข้าไปเข้าไปเป็นเปราะเป็นขั้นอยู่จริงๆ หรือที่สุดจะไม่เกี่ยวกับวิรูปักษ์ไม่เกี่ยวกับวิวาทเลยเฉพาะแต่จิตเองก็ยังมีรูปนอกและรูปในที่ซ่อนแฝงสลับซับซ้อนสืบต่อกันอยู่ก็จะต้องเรียนต้องรู้ต้องสัมผัสอ่านให้ออกแยกแยะธรรมวิจัยให้เข้าใจชัดว่าตัดแบ่งเป็นนอกเป็นในแค่ใดและที่ยังมีส่วนต่อเข้าไปอีกอย่างไรแค่ไหน ข้อสำคัญต้องรู้ส่วนตัดหรือส่วนสุดและส่วนต่อของคำว่านอกหรือในคือแบ่งได้แบ่งเป็นจัดระดับจัดขั้นตอนได้ถูกแท้ๆนั่นเอง ดังเช่นวิมานหรือที่หมายเอาอุปทานจิตนี้เป็นจิตในลึกอยู่ในจิตยึดแนบแน่นแต่ทำไมเรียกหยาบใหญ่อันมีลักษณะเป็นของง่ายภายนอก ก็เพราะว่าอุปทานจิตที่ยึดแน่นอยู่ในลึกก็จริงเป็นอัจฉตะคือเป็นนิสัยเป็นสันดานทีเดียวแต่มันก็ต้องมีเสมอๆรู้ง่ายเห็นได้ชัดเพราะมีมากมีจัดแสดงบทบาทเด่นอยู่ใหญ่อยู่บ่อยๆอยู่นั่นเอง จึงเป็นลักษณะแห่งความภายนอกแท้แต่ผลักดันให้เกิดมาจากภายในสุดดังนี้เป็นต้น ข้อสำคัญจะต้องรู้อารมณ์จิตที่เป็นสุขเป็นทุกข์เมื่อสมใจไม่สมใจ แล้วอย่าตามใจมันต้องหัดอดหัดลดบ้าง นิสัยสันดานจะได้เลิกออกละลงบ้างด้วยแล้วพึงเห็นผลในการอดการลดของเราว่ามันก็ไม่ตายนี่นา แม้จะไม่ต้องสมใจที่เราเคยยึดถือว่าต้องเป็นต้องมีให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็แจ้งให้ได้ด้วยปัญญาเถิดว่ามันไม่ใช่ตัวชีวิตมันไม่ใช่ความสำคัญมันไม่ใช่แก่นไม่ใช่สาระ มันไม่ใช่ปัจจัยอะไรของเราหรอกมันเป็นเพียงอารมณ์กามารมณ์บ้างธรรมารมณ์บ้างเป็นเพียงรสของจิตที่เราโง่ไปหลงยึดหลงถือตามโลกอัสสาทะมันไม่ใช่ทั้งของของเรามันไม่ใช่ทั้งของของใครจริงๆต้องอย่างจิตเข้าไปรู้ถึงรสของจิตว่ามันชอบหรือมันชังมันสุขหรือมันทุกข์แล้วเราก็ฝึกปรับจิตไม่ให้มีรสชอบไม่ให้มีรสชังไม่ให้มีสุขไม่ให้มีทุกข์ต้องรู้รสแห่งอุเบกขาเวทนาให้ชัดๆแล้วใช้รสนี้เป็นฐานแห่งการฝึกจริงๆเมื่อจิตของเราปล่อยรสชอบรสชังได้เป็นเฉยๆก็พึงรู้ชัดเข้าไปอีกว่าสบายหรือจิตเบาจิตง่ายจิตพ้นภาระอย่างไรแค่ใด การอ่านรู้สัมผัสรู้จิตเช่นนี้ จะต้องฝึกจริงๆให้เข้าถึงให้บรรลุถึงแม้จิตในจิต เวทนาในเวทนาจริงๆ จึงจะเรียกว่าปฏิปันนะ เป็นวิปัสสนาแท้ๆ และที่แท้ๆที่มันพาให้ทุกข์อยู่นักหนานี่ ก็เพราะตัวจิตที่มันหลงตามโลกเขา มันไม่รู้ความจริงแท้ มันปักมั่นใส่จิตว่าเป็นชอบเป็นชัง มันจึงต้องโลภะต้องโทสะอยู่แล้วแล้วเล่าๆต้องรู้แจ้งให้ถึงใจแท้ถึงจุดสำคัญอันนี้ให้ได้ รูปอะไรต่างๆนอกตัวเรา หรือแม้ในตัวเรา มันก็ไม่ใช่รส ไม่ใช่เรื่องสุข เมื่อได้ เมื่อมี เมื่อเป็นอยู่นั้น มันก็เป็นเพียงสิ่งที่มารวมมาร่วมมาทำงานร่วมกันเท่านั้น ดังนั้น รูปใดเราพอจะพรากมา เลิกยุ่ง เลิกร่วมรส เลิกปรนปรุง แบบที่ยังทำจิตเกิดโลกิยรสได้ ก็เลิก ก็หยุดปรนปรุงให้ได้เสีย เราจะได้เบาได้ง่ายได้ว่างลง ผู้เลิกปรนปรุงในวิรูปักษ์ในวิวาทหยาบๆใหญ่ๆมาได้โดยจริง จิตก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แม้จะต้องพบเห็นจะต้องสัมผัสจะต้องรับรู้อยู่ ก็ยังไม่ชัง และไม่มีแม้ธุลีเศษเสี้ยวที่จะยินดี หมดยินดียินร้ายเกลี้ยงสนิทในสิ่งที่เคยติดยึดในเรื่องที่เคยเกิดรสเป็นเฉยๆว่างๆลงได้อย่างแท้จริง เรียกว่าสิ้นโลกิยรส ก็นั่นแหละคือวิโมกข์หรือวิมุตติหรืออธิมุตโต ดังนั้นเมื่อผู้ใดหลุดพ้นมาได้เพราะรู้รูปรู้จิต นามได้ปลดปล่อยรูปอรูป วางในรูปหยาบรูปต่ำ รูปนอกรูปใน อรูปนอกอรูปในมาได้ ตนก็ดีขึ้นสูงขึ้นแท้ งามขึ้นจริง ที่เรียกว่าสุคติหรือสุภะ เป็นเรื่องของความงามภายในขั้นจิตวิญญาณ เป็นความเจริญส่วนในแท้ๆของมนุษย์ สุพันเตวะ คือ สุภะบวกอันเตวะ การรู้ตน เมื่อทำตนให้เข้าถึง ให้สูงขึ้น ให้ดีขึ้นได้อย่างเชื่อมั่นเห็นแท้เป็นไปย่อมเป็นไปจริง ทำให้มีขึ้นได้ที่ตน ย่อมมีขึ้นได้จริง โหติ เริ่มจากพ้นขั้นต่ำมาได้ เป็นผู้สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็รู้ก็เห็นก็เชื่อมั่น เพราะการเข้าถึงจริง หรือรู้จริงสัมผัสจริง อธิมุตโต ลักษณะดังกล่าวนี้คือ สุพันเตวะ อธิมุตโต โหติ คือวิโมกขธรรมลำดับ3 มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ด้วยประการอย่างนั้นอย่างนั้น และรู้ขั้นจบจริงๆ ขั้นสุด ขั้นหลุดของแต่ละรอบแต่ละเรื่องจริงๆ อธิมุตโต เป็นภายนอกเป็นภายในอันรู้ยากก็รู้ได้จริงๆ สุพันเตวะดังนี้ ก็เป็นการพ้นโมหคตะเพิ่มขึ้นไปอีก การรู้แจ้งแทงละเอียดนั้นคือนามคืออธิปัญญาหรือญาณมันก็รู้สิ่งที่ถูกรู้รูปทั้งหลายตั้งแต่หยาบๆใหญ่ๆจนละเอียดขั้นไม่มีรูปจะสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายได้ แต่จิตยังคิดนึกวาดภาพเอาได้วิมานซึ่งก็ยังเป็นสิ่งที่ถูกรู้ขั้นหยาบรูปหยาบอยู่ ไปจนกระทั่งอรูปซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้ขั้นละเอียดและเป็นภายในขั้นต้องสัมผัสจิตในจิตจริงๆถูกต้องลงตัวเป็นแท้ทั้งจิตจริงเจโตและทั้งที่รู้ตามบัญญัติมาด้วย สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญา เมื่อรู้ครบทั้งสภาพจิตจริงในตนทั้งตรงกับบัญญัติดังกล่าวแล้วก็เป็นรู้รอบสิ้นทั่วแจ้งจริงเป็นภาวนามยปัญญา เป็นการทำวิมุตติจนแจ้งในวิมุตติญาณทัศนะแท้ได้เพียงละรูปหยาบๆใหญ่ๆเรื่องต่ำๆง่ายๆวิรูปักษ์วิวาทวิมานมาเป็นอันดับต้นก็รู้แจ้งถูกชั้นถูกเชิงว่าอย่างนี้สูงขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วสุภะหรือสุคติ อย่างนี้เป็นความหลุดจริงเป็นความพ้นจริงตนเบาตนว่างตนพ้นภาระตนได้ประโยชน์แท้เห็นจริงเข้าใจแจ้งเชื่อมั่นอธิมุตตะหรืออธิโมกข์และจะสูงขึ้นสูงขึ้นรู้ชัดในความจริงที่ตนไปหลงติดทั้งรูปหยาบรูปกลางรูปสูง ตนพ้นโลกอบายมาสิ้นแล้วอย่างสนิทใจถึงใจก็รู้ความสุดรู้ความสูงนั้นด้วยลักษณะอาการอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่นั้นชัดๆสุพันเตวะอธิมุตโตโหติแล้วก็พึงเรียนรู้ในโลกธรรมหยาบๆใหญ่ๆอื่นๆต่างๆอีกจนตนพ้นมาได้อีกอย่างสนิทใจถึงใจก็รู้ความสุดความจบความสูงนั้นด้วยลักษณะอาการอย่างนั้นอย่างนั้นอีกชัดๆก็เป็นสุพันเตวะอธิมุตโตโหติขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปได้เรื่อย การพ้นโมหคตะเช่นนี้ขึ้นเรื่อยๆก็คือวิโมกขธรรมลำดับ3เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองตราบจนพ้นโลกกามโลกธรรมอย่างกลางอย่างสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนแจ้งในความสุดความจบความสูงนั้นๆด้วยลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอีกชัดๆก็เป็นสุพันเตวะอธิมุตโตโหติขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีก ต่อจากนี้ไปหากผู้ใดไม่เคยไปนั่งหลับตาสมาธิมาก็เป็นอันไม่ต้องไปเรียนรู้สภาพจิตที่ไปหลงยึดอรูปในสภาพนั่งหลับตานั้นๆก็เรียนรู้แต่สภาพวิญญาณฐิติคือความยึดหลงจิตในจิตหลงสภาพของวิมานแท้ๆชัดๆอันมีสภาพของจิตในจิตแท้ๆไม่ว่าจะเรียกว่ารูปจิตอรูปจิตในอาการต่างๆที่ซับซ้อนอยู่อย่างในวิโมกข์ลำดับ1 2 3ที่ได้ผ่านมานั่นเองทั้งหมดทั้งปวงจนเรากำหนดหมายอ่านออกรู้แจ้งได้แน่ๆในรูปต่างๆแม้ในลักษณะลึกซ้อนหรือสุขุมบางเบานี้คือความหมายของรูปสัญญานังก็จะทั้งรู้แท้ทั้งปล่อยวางได้เป็นพ้นกิจพ้นการพ้นกรรมได้จริงหรือผ่านความเป็นอันนี้ไปได้แล้วนี้คือความหมายของสมติกมะ หรือแม้ความไม่สบายใจใดๆเป็นความขัดเคืองใจความครึ่งเครียดความกระทบใจอันมีเชิงไม่ชอบผสมผเสอยู่เราก็จะต้องกำหนดรู้ในความที่ยังเป็นรูปจิตของเราแม้จะเหลือเป็นอรูปจิตของเราเราก็จะต้องให้จิตให้สัญญาของเราซับสภาพนั้นๆสัมผัสสภาพนั้นๆในอันที่มีจิตของเราจริงๆนี่คือความหมายของปฏิฆสัญญานังแล้วก็จะต้องทำลายมันให้มันตั้งอยู่ไม่ได้ต้องดับสภาพนั้นๆลงให้ได้ไม่ให้เหลือนี่คือความหมายของอัตถังคมา การจะไม่ใคร่ครวญจะไม่ไตร่ตรองไม่กระทำในใจอย่างที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดอมนสิการ โดยเฉพาะควรกำหนดสัญญาควรเรียนรู้หมายรู้ในอัตตาต่างๆใดๆทั้งหลายทั้งสิ้นให้รู้ความต่างให้รู้ความหมายนานัตตสัญญานังนั้นเราจะต้องทำในจิตในใจของเราจริงๆเราจะไม่เป็นผู้อมนสิการในนานัตตสัญญาเป็นอันขาด ผู้เป็นในสิ่งควรเป็นผู้ไม่เป็นในสิ่งที่ควรไม่เป็นได้ พ้นสิ่งที่ควรพ้นได้ดับสิ่งที่ควรดับเป็นไปในสิ่งที่ควรเป็นไปได้จริงก็หมายความว่าผู้นั้นก้าวล่วงสภาพอันควรและทั้งไม่ควรได้แล้วสมติกมะผู้ก้าวล่วงได้แล้วดังนี้จนเรียบร้อยไม่ติดขัดโล่งว่างโปร่งเบาสบายล่วงง่ายเป็นก็ง่ายไม่เป็นก็ได้สบายเป็นที่สุดนี้คือความหมายของคำว่าอากาโสติ จนไม่มีอะไรจะเป็นที่สุดอีกแล้วจนไม่มีลึกไม่มีตื้นจนไม่มีนอกไม่มีในอะไรจะยากจะลำบากอีกแล้วมันง่ายมันโล่งมันเบา มันเป็นความว่างโปร่งโล่งสบายไปหมดจนไม่มีอะไรจะหมดจะสุดสบายอีกแล้วอย่างมีปัญญารู้ความเป็นที่สุดในที่สุดนี้คือความหมายของคำว่าอนันโต ผู้ก้าวล่วงพ้นรูปสัญญาก้าวล่วงพ้นความเป็นผู้ดับปฏิฆสัญญาก้าวล่วงพ้นความเป็นผู้ไม่ผูกใจติดใจแม้ในนานตสัญญาที่ตนได้ตนเป็นตนถึงโดยประการทั้งปวงอย่างทะลุทะลวงโล่งโปร่งว่างอันเป็นที่สุดด้วยปัญญารู้ความเป็นที่สุดของที่สุดบริบูรณ์ผู้นี้ชื่อว่าหลุดพ้นได้แล้วถึงขั้นอากาสานัญจายตนะเป็นวิโมกขธรรมลำดับสี่ มาถึงขั้นนี้ผู้มีความหลุดพ้นหรือมีชีวิตที่มีสภาพธรรมถึงขั้นเป็นอากาสานัญจายตนะพรหมขนาดนี้ ก็ยังจะต้องมีอากาสานัญจายตนะสัญญาลงไปอีกคือจะต้องรู้ความหมายรู้กำหนดให้แน่ถึงความเป็นอากาสานัญจายตนะสัตว์อายตนะภูมิที่ตนได้ตนมีตนถึงนี้ซึ่งมันก็เป็นเพียงรูปแต่มันเป็นขั้นอรูปคือสุขุมประณีตรู้ได้ยากกว่ารูปหยาบๆง่ายๆเท่านั้นเองนั่นคือจะต้องรู้เห็นจริงแจ้งอย่างลงไปเป็นอัจฉตังอรูปสัญญีพหิทารูปานิกัน จนเป็นรูปสัญญานัง สมติกมะอีก และจนกระทั่งถึง นานตสัญญานัง อมนสิการาให้ได้โน่นอีก เช่นเคย และมันก็คงอยู่ในความจริงที่ว่า รูปก็อนิจจัง รูปขั้นอรูปก็อนัตตาอยู่จริง มันจะหลงยึดเอาว่าเราจะได้จะเป็นจะมีอากาสานัญจายตนะนี้อย่างนี้คงที่ถาวรก็หาไม่ มันก็เป็นแต่เพียงสังขารธรรมจริงๆ